บนหัวเลยบนหัวผมบนหัวผม
หัวน้องหนึ่ง หัวน้องสองขวาน้องสองขวาน้องสอง
มีตัวมีตัว
มาข้างหลังเลยข้างหลังเลย
อ้าวยังเหลือ
ตาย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 
โอเคแล้วผมไปละ
น็อก
บนหลังคาเขาบนหลังคาแดงเลยหลังคาแดง
น้องหนึ่ง
เสียงคน
มีมีสิบสี่เมตร
เฮ้ยโห
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ครบสี่
มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งลานจอดฮอน้องหนึ่ง ทำแล้วกลับเลย
นี่
หลังหลังหลัง
ย้อนหลังเข้าน็อก โอเคขับรถโลเวอร์คนหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โลเวอร์ก็แตก โลเวอร์น็อก โย่สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะไปภาคใหม่ Vanguard นะครับที่เราจะย้อนกลับไปในยุค World War ทู แล้วเนี่ยวันนี้นะครับผมเอาสไน เค สามสิบเอ็ด Swiss นะครับเป็น sniper ยุคสงครามโลกนั่นเองนะครับเอากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆในตอนนี้นะครับ เค สามสิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นปืนที่แบบในกระแสหลักของ meta sniper เลยนะครับเพราะว่า damage มันแรงนะครับเล็งเร็วแล้วก็ยิงง่ายอีกนะครับโอเคมาไม่รอช้าเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่า muzzle นะครับผมใส่เป็นตัว จี อาร์ ยู Suppressor นะครับเก็บเสียงตัวเทพของสไนเหมือนเดิม <laughs> เก็บเสียงแม่งทุกกระบอกนะครับปืน Warzone จะ sniper เอ อาร์ เอส เอ็ม จี มีหมดเลยนะครับแล้วก็บาเรลเป็น Combat Recon นะครับเพิ่ม Bullet Velocity กระสุนเดินทางให้เร็วที่สุดนะครับต่อมาเป็นเลเซอร์ที่เพิ่มเล็งเร็วให้กับปืนนะครับแล้วก็ได้เล็งนิ่งมาด้วยตัวนี้ก็ดีมากนะผมว่าคุ้มมากเลยสำหรับเลเซอร์ตัวนี้แล้วก็คลิปนี้นะผมใส่เป็นตัว Fast Mag นะครับทำให้ reload เร็วมากๆปืนเนี่ยมันจะยิงได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับเป็นเล็งเร็วอีกชิ้นหนึ่งก็คือ rear grip ตัวนี้นะครับ Serpent Grip มันจะเพิ่ม เอ ดี เอส Speed นะครับแต่ก็ลด Sprint to Fire ไปซึ่งไม่เกี่ยวอยู่แล้วสำหรับ sniper ของแต่ง เค สามสิบเอ็ด Swiss ไปอย่างเร็วเลยครับวันนี้เอ่อช่วงสิ้นปีเนี่ยจากภาค Vanguard เข้าเราคงได้เห็น sniper ยุค World War มาอีกเพียบเลยนะครับก็มารอดูกันได้ส่วนคลิปนี้นะครับเราไปวอร์มือกับ เค สามสิบเอ็ด กันก่อนครับบอกเลยว่ามันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิป sniper
Let's go
เฮ้ยมีคนมาอืมเฮ้ยไอ้นี่มันมี jetpack ปะเนี่ยอันไวยังวะ
ไอ้นี่ มีคนจะเล่น challenge ฮอ
ฮอก
ก็มาดิ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เห็นละ มาดิเฮ้ย <laughs> มาดิเฮ้ย
อ๋อ
<laughs> สวยสวย
อ๋อไอ้สัตว์ได้ปืนไอ้เหี้ย
มาดิได้ปืนเหรอ
มาช่วยยอดยอดสู้ยอดอย่าหนียอดสู้ยอดสู้อย่าหนี
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ยอดนัดเดียวยอด absolute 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 one shot เฮ้ย มาโดดทุบไม่ตายแล้วแต่ฟัก
ตามตูดมามาดีนะ
คือมาร์คมาช่วยยอดแต่ยอดหนีมาตัดแตก
เรียกไม่หันเลยเราอะ
วิ่งก่อนต้องวิ่งก่อน
คือแบบโอ้ my
เรียกไม่หัน
เอ้า
god มาร์คมาช่วยยอดเมื่อกี้
เลย
หลังกำแพงใกล้ๆเหรอเมื่อกี้เหมือนเห็นจุดแดงขึ้นอ่ะ
ใช่วิ่งไปล็อกไก่แล้ว
โอเคเขาวิ่งไป
นี่ตังนี่ตังนี่ตัง
กล่องกระสุน
โอ้โอ้
กดกดไม่ได้วะ
อ้าวไอ้
นี่ไง
เฮ้ย
เหี้ยใกล้ๆนี่เลย
อยู่จริงด้วยนี่ไงที่มาร์คพูดถึงนี่ไง
โอ้ยนัวว่ะ
ฟู
ยักษ์
นฟูน
น็อกหนึ่ง หัว
ตามให้
<laughs> มันด่าผมอีกแล้ว
ออะไรกันอยู่สามตัววะ
มันต้องด่าเขาเนี่ย
อยู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ยหันได้ยิง
no น่าตัวเดียว
Jason Derulo
ตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ
No bro อ่ะ
จะอยู่ป่ะจะอยู่
ขึ้นล้อขึ้นล้อ
เออมันคือสาวตัวแอบเอาตัวบังไว้
เห็นเนี่ยเฮ้ยออกมาฉี่คนหนึ่งอ่ะตรงรถ อยู่ในรถคนหนึ่ง น้องเพื่อนมันอยู่ซ้ายเต็มเลยนะฉี่ขวาก่อน
อืม โอ้ my god
นั่นหนึ่ง
หลังเข้าครับหลังเข้า นึกว่ามีคนยิงหลัง
หลังไหนอะ
ตัวรถเมย์ไม่ตายนะเนี่ย
อ้าวตัวรถเมย์ไม่ตายตัวแรก
ใช่ใช่ใช่ผมก็นึก
อ้าวเหรอ
มักมายิงด้านซ้ายให้
ว่ามีคนยิง
ใจเราตรงกันทุกคนเลยอะสามคนอะ
<laughs>
ยิงซ้ายหมดเลยอะ
<laughs> ตอนแรกว่าเห็นคนกดรถเมย์อยู่ผมก็แบบยิงซ้าย
ติดโต
ตรง shop ตรง shop บ้าน shop
ขับดาว
มีอีกตัวหนึ่งวะตอนแรกมีสองตัว
ใช่ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
มีมีในบ้านฮอกในบ้านฮอกเนี่ยชั้นสองชั้นสอง
โอเค
ซ้ายมือซ้ายมือ
มาเยอะมาเยอะ
ไม่ไปผมไปเองไม่ไปไปเอง
ไปด้วยไปด้วยครับไปด้วย
ล็อกหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตัวเดียวยอดอ๋อมาร์กว่าจะยิง
ตาย
ก็แตกไอพีที่เนี่ย
ทำซื้ออยู่ฮะ
เอารถมานะ ไม่เห็นละ อยู่โล่งๆเลยเหมียว
ใช่ เออโดนเกาะ โอ้ยิงไม่ได้แม่งติดหลัง ผมก็นึกว่ามันตายแล้วเลือดน้อย
เฮ้ยเหมียวหน้าเรา
ข้างหน้าครบตี้กำลังวิ่งข้ามมา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเออไปเดี๋ยว
ยอดยอดยอด
เขายังมีซีโฟเลย เดี๋ยวผมนำให้ไป
เหมียวมองผมอยู่มองผมอยู่
เล่นเป็นนะ
<laughs> มัวแต่มองกู
ยังไม่ระวังหลังเลย
<laughs> มัวแต่มองกู
ยอดยอด
เจ็บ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 
โอ้ยเฮียซีโฟ
มาโดนหลังกดอีกทีมาโดนหลังกดอีกที
เฮ้ย หลังกดหลังกด
อ๋อมันมีสเตล่า
แป๊บนึงนะ
ทำไมมันไม่ยิงตรงนี้ให้มาร์คมึงบ้าปะเนี่ยคนก็
ก้อนหินไหนอะ ขอมาขอมาแบบเป๊ะๆหน่อย
ก้อนหินข้างหน้าฮอกเลยข้างหน้าเนี่ยมาร์คมาไม่ได้มันอยู่ข้างหน้าซ้ายมือนี่เลย ก้อนหินนี้เลยฮอกอ๋อตายไปแล้ว
พี่เจมี่อะ
โอเคเหลือไกลๆ
นี่ม้าอยู่นี่ตรงกระท่อมนี้กระท่อมม้าที่ผมมาร์กอะ
อ๋อปั๊มมันปั๊มมันชุบตัวเองไป
ผมไม่ฉีกซ้ายเล่นนะฮะ
มันถอยละ
เฮ้ยกระต๊อบเนี้ยแม่งยังไม่ตายเลยนะ
ไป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 กับฮอกไปฮอกไปฮอก
เฮ้ยอันนึงมีคนหลังหลังเข้าผม ยิงให้หน่อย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  ตีใหม่เลยนะตีใหม่เลยนะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว ลงเสร็จแม่งเสือกไม่ใช่ เอส เอ็ม จี แม่งเสือกเป็นปืนเอ
แล้วบอกผมด้วยนะครับ
ขวาขวา เจ็บ
อ๋อมามันมันก็ ตัวนี้มีเกาะมายิงน็อกสองแล้ว
ผม reload
fuck me bro
แตก
สวย let's go Hawk good shit brother.
ผมต้องเอารถไปชุบ ว่ะ ตรงที่เก่าเราเหลือสองตีไม่หมดนะ ไอ้ที่อะไรซะเฮ้ยขวาขึ้นมาแล้ว mark ตรง mark ฟ้าเลย
อ๋อ
นี่ผมน่าจะตายว่ะไม่น่ารอด ไอ้ตีไอ้ตีหลังลัมเบอร์แม่ง
ใช่
<laughs> มองไม่เห็นตีนี้เลยไอ้ตีอันนี้ตีเดิมอะเนี่ยที่เรายิงรอบแรกอะที่เหมียวเหยียบอะ
หวังของมูเฮา
มีสกาปะฟาร์มดาวเทาโซนนี้ก็ได้เหรอ
ต้องไปที่อื่นแล้วถ้ามีฟาร์มแล้ว hospital ได้นะ
เออโรงพยาบาลมันฟาร์มไม่เคลียร์หรอก
ครึ่งชั่วโมง
ผมจะยื้อตานี้ไว้ให้ทันพอดี
โอ้ฟาร์มแล้วด้วยเอาต้องทำแล้วอู้
คิงเลยดีกว่า อุ้ยโอ้โห
โอ้โฮ ฟ้าประทาน
Oh my
แจง
เลย
god พระเจ้าอวยพร
กอด
Oh my god thank you God โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเงี้ยยังไงเราต้องเล่นช้าเราไม่มีตังค์เราเก็บคิงไว้ข้างบนสี่คนเลยดีกว่านะ
ไอ้หมีกดแฮกให้ปะวะ
<laughs> หมี
เดี๋ยวลงด้วย
เอง
กดแฮกให้เหรอ
มีเป็นแอดมินอ่ะ
กดไม่ค่อยติดเลยหมีดูอยู่แล้วแบบอุ้ยเพื่อนเรากำลังแบบโอ้โห
<chuckles>
coding เข้ามาตึก
อันตรายเลยว่ะ รอซื้อโหลด
ผมซื้อเกราะแป๊บหนึ่งนะ สามร้อย
ดูด้วย
เดี๋ยวมองรอบๆให้เรื่อยเผื่อมีมีคนเนียนเข้าเฮ้ยมีคนเนียนเข้าตรงนี้ มันโดนยิงอยู่ มึงยิงมั่วปะเนี่ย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  ตรงเนี้ยมันมองมามาฟ้าตรงที่ผม mark แดงให้อ่ะ
แล้วใครโหลด
สวย
โหลดใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยหลบกัน
ไอ้เคีย position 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 position
คุณแอร์ซ้าย
ระวังสลิงออกมานะระวังสลิงออกมา
เฮ้ยยังจะโดนอีกเหรอวะ อยู่ข้างในนั่นน่ะ
Oh shit
ผมดู
fuck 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 fuck
ผมผมดูสลิงนอกให้อยู่สลิงนอกฝั่งนี้ดูให้อยู่
ด้วย เฮ้ย กดแตกดีวะ เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ครบตี
มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งลานจอดฮอน้องหนึ่ง
I'm coming bro
ทำแล้วกลับเลย
นี่
หลังหลังหลัง
ย้อนหลังเข้าน็อก มาดิกูมือ sniper
นี่ มาดิ
ครับ
เออหน้า mark หน้า mark
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรามาเอาเหี้ยเข้าไปแล้ว
Motherfucker มึงลูกซองไง suck my dick bitch.
เออเออเออ เหลือตัวเดียวตัวเดียว อยู่กูปะเนี่ย ไม่นะ
เฮ้ยซื้อ ยู เอ วี ได้นะซื้อ ยู เอ วี ได้นะขอตั้งค์หน่อย เดี๋ยวไปซื้อ
เฮ้ยใต้ตีนผม
เนี่ย
อยู่ข้างบนผม ชิบหายละ ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเฮ้ยหลังเข้าอีก
เขาอยู่ข้างบนคนเดียวอ่ะ
สลิงไปแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มันโดด มันโดดลงมาตัวนึง มันโดดลงมาตัวนึง
ตัวโดดตัวโดดก็แตก
มาไม่ขึ้นไปนะมันเยอะมากเลยทุกคนแบบมัน
เฮ้ยไอ้ศพตรงลานฮออ่ะเกาะเยอะป่ะผมอยากเก็บเกาะ
ก็แตกอีกที
เฮ้ยเห็นเห็นยูเปล่าในเขาตรงเทนอ่ะมีคนจะลงมาไอ้นี่นะลงมาเอานะระวังนะ
ได้ไปเวน
กลับ
Yeah.
กลับขึ้นมาเล่นกับผมหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ไอ้เฮียไดมาติ
ที่เห็นทางร้านค้าตรงปั๊มป่ะมันมีคนนะสองคนโลเวอร์เข้ามาอีกแล้ว
เรเนติโคตรประหยัดเลย
ตรงธงอ่ะ
โอเคมันออกขับออกแล้ว
ผมต้องประหยัดก่อ
สองคนเจ็บ โอ้ยโดนเกาะสองตัวเลย
ไม่ได้อะ
ตรงไหนนะ
ก็แตกไปไกลละไปไกลละ เนี่ยตรงนี้ตรงมาฟ้านะตรงมาฟ้ากำลังจะเข้านะมันชุบมาหนึ่ง
จอร์จเราเล่นบ้านหลังนี้ก่อนได้รับรับเราให้เพื่อนอยู่มันมีกระจกอยู่บ้านหลังเนี้ย
อุ้ย
ไปด้วย
ผมเซลได้ มันอยู่ตรงนี้เหมียวตรงม้าผมเลยมันกำลังวิ่งเข้าเออเหมียวเอาเลยผมเซล
ใช่ใช่ น็อก
ไว้ ทำได้ป่ะตัวนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ แต่มันต้องวิ่งขึ้นวงอยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างน่ะ
ยอดถอยมายอดถอยมาอ๋อ
เจมี่
ตรงยศตรงยศตรงยศ
หลังเข้าหลังเข้าไม้แล้วเจ็บ
ยอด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 อยู่นั้นยอดอยู่นั้นยอดอย่าวิ่งไปมาช่วยไม่ได้ยอดรอเพื่อน
สองตัว น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
ตรงนี้สามตัว ไปช่วยเหมียวไปช่วยเร็วด่วนเลย
ติดตัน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 
โอ้โห <laughs> ผมแม่งโคตรเนียน
เฮ้ยผมโดนอีกตี้เบรกนะ
โอ้โหโดนสตัน
เอ้า
สวยสวยสวย
สวย
อีกตี้นึงอยู่กับผมอีกตี้อยู่กับผมรีบ
เฮียนี่
reset เลยตี้อยู่กับผม
ชุบได้ปะ
ยอดยอดตังมาไปชุบได้
ได้ช่วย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 ได้
ตรงที่ผมมีตัวเดียวเลยพี่เศษ
มันชุบอ๋อ
ในโรงพยาบาลมีตัวนึงนะครับ
โรงพยาบาลล่อนมาน้องหนึ่ง
เห็นวงไหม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 
ทางเนี้ยพี่ข้างล่างเลยพี่นั่นแหละโอ้โหเพียบเลย
เฮ้ยช่วยปิดตัวนี้ดิตัวผมอะ
ผมไม่เก็บ
มันดิ่งมาห้าวจะเยอะรอยิงฟรีได้นก โหลดเอาโหลดเอาหมดเลยโหลดเอาหมดเลยฮอกอยากให้มาร์คทำอะไรนะ
ตัวเอากระแตกตัวนึง ตัวน้องน้องหนึ่ง เนี่ยกับเราหนึ่งตัวตรงหน้าสีส้มอะกับยอดอะ
ไหน ฮอกฮอกช่วยช่วยดูโหลดเอาหน่อย เพราะพวกนี้มันไม่มีเกาะมันจนมาก
ฟังพี่ผมกำลังวิ่งอะ
แป๊บนึงนะผมตรงผมมีผมมองโหลดเอาไกลไม่ได้
เดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้
ใช่ ใครใครใครช่วยดูโหลดเอาหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ดู มุมสูงผมล็อกไม่ได้นะ
ต้องโหลดเอาอะน้องหนึ่งมันเยอะอยู่
เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเชื่อก่อน
ยอดมีขวาเราข้างบน
ดูซ้ายอ่ะ
โอเคโอเค
ยอดขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อยมีปะเฮ้ยโดดแล้ว
ที่เล่นขอสวยเล่นขวาไปนะผมเล่นซ้ายให้
ไอ้เหี้ยสี่ตัวเลยวะไอ้เหี้ยมีสี่ตัวเลย
ใช้ได้อยู่นะ
ดูดูดู
ปาปาปาระเบิดไหมปาปาระเบิดตรงศพมาร์กเลยปาระเบิดตรงศพมาร์ก
ไม่มีไม่มีผมไม่มีไม่มี
ขอซื้อเกาะก่อนไม่มีเกาะขอซื้อเกาะแป๊บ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 
มันน้องหนึ่งมันไม่มีเกาะกันอะ
ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย
น้องถอยเอามุมแย่จัดเลย
โอเคสวย
บนหัวเลยบนหัวผมบนหัวผม
หัวน้องหนึ่ง หัวน้องสองขวาน้องสองขวาน้องสอง
อ่ะ มีตัวมีตัว ปาระเบิดขึ้นไปปาระเบิดขึ้นไป
เดินได้เดินได้เดินได้ตรงมาฟ้าน็อกสองมาฟ้าน็อกสอง
ตรงไหนน้องตรงไหนบ้านหน่อย แอร์ไตไปแล้วแอร์ไตไปแล้ว
ไอ้เหี้ย สวยครับ
ซ้ำได้แค่ตัวเดียว
เหลือตัวขวาเหลือขวา เฮ้ย ซ้ายซ้าย
เหี้ยไม่เหลือเยอะจังวะ
ตายตายยัง
ยังยังยังไม่รู้อะผมไม่ได้ยิง
เตรียมมาร์กเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงนี้ก็ ไม่มาม่วง ลองซ้ายอ้อมใหม่นะเรายังไม่ได้เคลียร์ซ้ายเลยไอ้พวกนี้มันเป็นพวกลงโหลดเอา
ลองซ้ายก่อน เคลียร์ซ้ายก่อนเคลียร์ซ้ายก่อนฝั่งเราจะเล่นได้
ซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายอยู่นี่แถวนี้
ก็แตกก็แตก
น็อก
ไว้เหลือข้างหน้าเราสองตีตีกันอยู่อะ
ขวาขวาขวากำลังวิ่ง ขวาวิ่งโล่งนะครับ โอ้ยเหี้ยคลิกคลิกโคตรเบาเลย
โอ้ยซ้ายซ้ายเออมันอยู่ตรงข้างบนบ้านอ่ะ
แป๊บนึงผมแอบก่อน
นอนนอนได้นะนอนนอนนอนแต่ผมได้อย่างเนี้ย
ผมสโมองให้ก่อนสโมองไปก่อน
ผมเก็บโหลดแป๊บนึงนะ
ผมต้นนายผมยิงให้อยู่
มาครับ position มา
เหี้ย position position position
position มามาไอ้ไม่มาตัดก่อนให้มาตัดก่อน
น็อกหนึ่ง
รอดรอดย้อนแต่ได้แต่ได้รอดรอดเอาไม่รอดไอ้เหี้ยเอ้ย
น็อกหนึ่ง
ชุบได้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 
ซ้ายมีป่ะ
ตรงนี้คนหนึ่งมาฟ้าคนหนึ่ง มาฟ้าคนหนึ่งเลย
เอาตังมาตังมาเดี๋ยวไปชุบมา
ผมปิดให้ปิดให้
ชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยคัตเตอร์ระวังผมชูเองผมชูเอง ย้อนไปเล่นไอ้เหี้ยมันดัก
มันมันจะมันจะตีซ้ายมาเว้ยไม่รู้มันมันมันกลับไปขวาเปล่าเมื่อกี้
น็อกตัวไกลน็อกเหลือตัวใกล้ครับคิดแล้วตัวใกล้
คนหนึ่งผมมีคัตเตอร์เลย ย้อนย้อนเล่นผมหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายผม
ตรงเขาวิ่งอยู่ หน้าพี่เลย
สองตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวซ้าย มาว่ามันอยู่เนินล่างแน่นอนเลยเว้ย
อยากทีซิกตี้วะ
อ่ะฮอกกันเลย
อยากทีซิ
เดี๋ยว mark stun ให้ก่อน
ผมเห็นแบบแวบๆตรง
ซ้ายซ้ายหน้าฮอกหน้าฮอกซ้ายตรงนี้เลยโดนตันน้องโดนตันฮอกฮอกโดนตันอีกลูกนึง
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อฮอกไม่ตีซิตี้เหรอ
เออ
เฮ้ย
ฮอกไม่ตีซิตี้เหรอเมื่อกี้
มันนอนแล้วอ่ะ
ย้อนไม่ให้ฮอกตีซิตี้อ่ะ
มีคนยิงไง
ฮะ
อุตส่าห์
เอาเหรอ
มีคนยิง
ตันให้สองลูก
กำลังจะแบบผมจะวิ่งขึ้นกลับเนินไปแล้ววิ่งลงมาใหม่เมื่อกี้
หมุนนะจะหมุนนะ
<laughs> เออวิ่งใหม่เลยเมื่อกี้ คือตัวผมแม่งชิดกับมันเกินไปเว้ยมันอยู่แบบตอนโดดแม่งอยู่ใต้ตีนเลย
มัน
เออแค่แบบรอภาคใหม่อ่ะ
เฮ้ย what the fuck
ตื่นมาจำเทปสุดท้ายว่ะ